สวัสดียามค่ำๆจ้า สองทุ่มฝั่งฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ กะ มีเรื่องสิเว้าให้ฟังต่อเนาะค่ะเนาะ ที่ว่านั่นแหละ ที่ว่าฝรั่งเพิ่นสิมาหมั้นน่ะเนาะค่ะเนาะ กะมื้อต่อมาเพิ่นก็พาไป อิมพีเรียลสำโรง เพิ่นว่า เธอเราจะไปดูรถไฟกันไหม รถ รถไฟฟ้าใต้ดินอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเบิ่ง เราก็เลยว่าคันไปเราก็ต้องไปขึ้นอยู่หม้องสำโรงก็ได้ เราบ่ต้องเข้าไปถึงในกรุงเทพ เราคร้านไป คร้านนั่งแท็กซี่มันรถติด ก็เลยนั่งรถตู้ พาเลานั่งรถตู้ไปสำโรงเนาะค่ะเนาะ เราก็ประหยัดเงินช่วยเลา ก็นั่งรถไปสำโรง มันคนละซาวห้าบาทบ่ค่ารถ ประมาณนั้นล่ะ ก็ไป ไปสำโรง ไปอิมพีเรียล พาเลาไปกินข้าวก่อน เลาคงมาหลายมื้อเลาคงสิอยากกินสลัด คิดว่าก็พาเลาไปเข้าร้านอาหาร เอ่อ พวก ฝรั่งเขาไปนั่งกินกันเนาะค่ะเนาะ ก็ไปนั่งพาเลาไปกิน กินแล้วก็พาไปเบิ่งรถไฟ เบิ่งรถนั่นรถนี่เนาะ นี่เลาก็เลยว่าเธอว่าซั้น อั่น บ่ต้องสงสัยเด้อค่ะ มาดามบ่มีไมค์ มาดามใช้ small talk เอามันจั่งสิเสียงดังเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ ก็เลย พาฉัน ไปร้านทองว่าซั้น เราจะไปซื้อ ของมาหมั้น ของมาหมั้นกันล่ะว่าเนาะ ไปที่ร้านเพื่อนเธอนั่นแหละ ที่เธอว่านั่นแหละว่าซั้น เราก็เออโอเค เลาสิพาไปซื้อทอง เออ บัดนี้ ได้เท่าใดน้อ คิดในใจ ไปฮอดเลาก็บอกเจ้าของร้านว่าเอาแหวน แหวนสองวง น้ำหนักส่ำกัน สลึงหนึ่งเลาว่า เราก็เออโอเค สลึงหนึ่งก็สลึงหนึ่งบ่มีปัญหาหยัง ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ดีกว่าว่าเพิ่นบ่มีมาให้อิหยังเลย แล้วหมั้นสิมาหมั้นปากเปล่า จั่งใดแม่นบ่ล่ะ ก็ เสร็จแล้วก็ซื้อแหวนแล้วเพิ่นผัดว่าให้เขานั่นสลักชื่อ เขาเลยว่ามันเฮ็ดบ่ได้ภายในมื้อเดียว มันต้องส่งไปอีกหม้องหนึ่งเขาว่าจั่งซี้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยกลับมาเนาะค่ะเนาะ กลับมาบ้าน กลับมาบ้านนั่นล่ะค่ะ อันที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะ ว่าไปซื้อชุด สิหมั้นกันจั่งใดชุดก็บ่มี เราล่ะคิดไว้ว่าชุดเราสิใส่ชุดไทยคือสิงามคิดไป บัดห่าเลาพาไปเลือกมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ จั่งใดพาไปเอาชุดแดง พาไปเอาชุดแดงมา โอ๊ย พ่อใหญ่ เจ้าก็เฮ็ดบาปข้อยคักเนาะ ข้อยก็แฮ่งคนดำดำบัดนี้ พุงก็โซนโซน ชุดนั้นก็แม่นชุดรัดหม้องแอวอีกบัดนี้ โอ๊ย เบิด ชุดล่ามลงไปยาวยาวก็ต้องไปซื้อส้นยองมาใส่ ยามย่างก็ย้านแต่ล้มเดะค่ะ ยามย่าง เข้าไป เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อค่ะ ยามย่างน่ะเป็นตาล้ม ไปเบิ่งรูปภาพเนาะค่ะเนาะ มันเป็นจั่งคนเฮาบ่เคยใส่ส้นยองเนาะ มันบ่คือเด้ มันบ่บ่ให้ว่าซั่นเถาะ มาดมันบ่ให้ มันสิเป็นเก๋ๆกังๆ ก็ไปจัดอยู่ร้านเพื่อนน่ะค่ะ ร้านเพื่อน บ่กล้าเอ่ยชื่อเพิ่นดอก เพิ่นบ่ได้อนุญาต ไปจัดอยู่ร้านเพื่อนนั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าให้เชิญคนสิบคน แต่เราก็เชิญเกินเนาะค่ะเนาะ เราเป็นเป็นมักลวง เป็นเป็นอยากลวงแหน่นิดนึง ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกัน ว่าบรรยากาศมื้อนั้นเป็นจั่งใด บางที่มันจริงๆแล้วมันมีรูปภาพหลายกว่านี้อยู่แต่ว่า มันมีรูปภาพหนึ่งที่ติดน้อง รูปภาพติดรูปภาพน้องคนหนึ่งที่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นจากเราไปแล้ว ก็เลยบ่ได้เอารูปภาพตอนนั้นมาลง ก็เลยเอาแต่ส่วนที่เหลือที่ว่าบ่มีรูปภาพเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอามาลงให้เบิ่งกัน ไปเบิ่งกันค่ะ พอหมั้นอิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ชวนไปเที่ยวพัทยาเนาะค่ะเนาะ ชวนไปพัทยา ไป เพิ่นโทรไปจองโรงแรมไว้ สามมื้อสองคืน สามมื้อสองคืน พาไปเที่ยว ก็ เอิ้นลูกชายไป เอิ้นลูกชายคนใหญ่ไป ไปกินข้าวอยู่ริมทะเลไป ก็ ตอนนั้นก็เออโอเคอยู่พ่อใหญ่เลาก็โอเคกับเราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ ก็คิดไปมันสิแม่นคู่เราแหน่ก็บ่จักเนาะค่ะเนาะเราก็บ่รู้ ก็ไปนำเพิ่น จนกระทั่งเพิ่นก็ เรียบร้อยกลับจากพัทยาแล้วเพิ่นก็บินกลับเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บินกลับ กลับไปบ้านเมืองเพิ่นพู้นล่ะค่ะ ก็ ต่อมาบ่โดนเพิ่นก็เฮ็ดจดหมายเชิญเนาะค่ะเนาะ จดหมายเชิญรอบสอง วีซ่าผ่านสองเดือนเนาะค่ะ รอบนี้ วีซ่าผ่านสองเดือนค่ะ เอาจั่งใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามคลิปของมาดามฝรั่งขี้นก คันเว้าผิดพลาดหรือว่า อ่า มีสิ่งใดที่ให้ปรับปรุง ก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปในเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้มาดามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ